โอเคนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ กลุ่มครูพี่เลี้ยงนะคะ ก็มาช่วยกันนะคะ แล้วก็ช่วย นำอาหารไปให้ผู้ปกครองนะคะ อันนี้ก็คือ ทีมอาสารับใช้เราทีมครูพี่เลี้ยงนะคะ ก็มาช่วยกัน อันนี้ก็ยังทำอยู่เพราะว่าสวนสวนเยอะมันก็จะทำไม่ทันเท่าไหร่นะไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าหลายคนก็มาช่วยกันอยู่นะคะ ตอนนี้ ว้าวน้องพิมพ์อีกรอบหนึ่งมาอีก <laughs> เหนื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดาวจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมไข่นี่ โอเค อันนี้ก็พอดีทีมครูพี่เลี้ยงอาสารับใช้ของเราเขาก็มาช่วยกันนะคะ มาช่วยกันในการที่จะ อ่า ก็ให้โซนท่าค้อก่อน เดี๋ยวคันลืมก็เอ่อค่อยอะไรเพราะว่าอาจารย์อ่อนจันทร์จะได้ไปส่งเนาะ อ่า คันลืมเอ่อต้องเคลียร์อะไรกับครูก่อน
จ้า พอดีแล้วครับหุงเขาสุก
อ่ายังยังไม่สุกหมดใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะยังอีกหม้อนึงแม่
อ๋อ กำลังหุงข้าวเพิ่มอีกนะคะโอ้เพราะว่าผู้ปกครองแล้วก็เด็กมาเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่า เราก็กำหนดคนด้วยนะคะกำหนดคนเพราะว่ามัน new normal เราต้องมีระยะห่างแต่ว่าก็ดีใจนะคะดีใจมากเลยที่ผู้ปกครองก็มาให้เยอะอยู่นะคะ นักเรียนมัธยมก็มาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ที่มาฟังในครั้งนี้ ตอนนี้กำลังรอ รอข้าวนะคะ ยังไม่พอใช่ไหมคะ รออีกก่อนนะคะรออีกก่อน รออีกนิดนึงค่ะผู้ปกครอง อันนี้ก็คือ บรรยากาศที่ผู้ปกครองส่วนหนึ่งก็ทยอยทยอยเอาไปแล้วนะคะทยอยออกไปแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ยังทำทำอยู่ยังรออยู่ทำไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวกำลังมาอีกเดี๋ยวกำลังมาอีก พี่น้องคันลืมฮอล่อก่อนเออ
เพราะว่าอาจจะไม่ทันนะคะเนื่องจากว่า
กำลังเฮ็ดอยู่ครับ ล่อล่อล่อ
เอ่อ
แพ็กบ่ทัน
ก็ ว่าจะ
เออผู้ใด
ว่าไม่เยอะก็เยอะอยู่นะก็
แล้วแล้วคันเอารถมาเองก็เมื่อเด้อผู้ใดบ่มีรถก็รออาจารย์ที่ไปส่ง
<laughs> ดูนะคะ เอาจากไหนจากหน่อยดูสิ โอ้ยได้ข่าวว่าแม่ครัวทั้ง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 ดาวไข่ทั้งเต้นใช่ไหมคะทั้งร้องด้วยไหมแล้วก็เต้นแล้วก็ร้องด้วยไหมเนี่ย <laughs> เอาจากบาทในหน้า ติ๊กต็อก <laughs> แต่แม่เล่นไม่เป็น โอ้ย เพราะว่ามันเยอะนะคะก็คงจะเหนื่อยยืนดาวตั้งแต่เช้าเลยจนบัดนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ยโอ้โห ขอบคุณมากๆนะคะที่อดทนเพื่องานของเรา ไหนลองชูมือสองนิ้วขึ้นมาหน่อย นี่โอเค thank you
ตะกี้ว่าหอนมาสามชั่วโมงมาค่ะหอนมาหก
จ้า
แม่จะชุดค่ะแม่
อ่า ค่ะ <laughs> ดูนะคะเนี่ย ดูแม่ครัวสาวแสนสวยของเรานะคะ เอ่อเต้นไปด้วยเอ่อก็คือหมายว่าเกี่ยวตั้งแต่เช้าดาวตั้งแต่เช้ามาก็เลยมีการขยับ น่ะน่ะเห็นไหมโอ้โห <laughs> ทำอะไรเส้นเอ็นยึดก็เลยต้องทำยังไงทำอีกนี่ มาไม่ทันนี่นี่เห็นไหมคะ <laughs> โอ้ยมันน้อยไปขออีกหน่อยไม่ได้หรอ <laughs> หุ่นก็ดีนะคะรูปร่างก็ดีหน้าตาก็สวยถ้าถอดแมสออกมา นี่สวยมากเลยนะคนนี้ขอบอก <laughs>
มาอย่างนี้อย่างนี้นะคะ
ไม่เอาอีกหน่อยเหรอท่าท่าที่บอกว่าก่อนที่จะมาถึงนะ <laughs> ท่าไหนนะก่อนที่จะมาถึงนั้น <laughs>
หนูไม่รู้นะหนูหมุนอย่างนี้หนูก็ทำ
โอ้ทำอย่างนี้ก็โอเคเลยขยับเพื่อออก ถ้าขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย
ทอดไข่นานปวดแขน
<laughs> ปวดแขนนะคะเจียวนานตั้งแต่เช้ามาแล้วปวดแขนเลยนะคะแม่ครัว เจียวนานแล้วค่ะ จนถึงเกือบจะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังแพ็คไม่เสร็จนะคะเพราะว่าก็เยอะอยู่นะคะ ยังแพ็คแพ็คยังไม่ครบกันเลยนะคะทีมงานก็กำลัง แพ็คข้าวกล่องต่ออีกอยู่นะคะ
เออไปว่างเอาไปว่างให้เพิ่นโหลด
พี่น้องก็กลับไปส่วนมากแล้วนะคะก็ยังเหลือบ้างรอแพ็คอาหารยังไม่เสร็จ นะคะเพราะว่าก็เยอะอยู่นะคะ
กองเดียวกัน
วันนี้เหนื่อยแล้วอยากจะกินยำยำตำตำนะคะ วันนี้เราทำงาน ทั้งวันเหมือนกัน แล้วก็เหนื่อยมากนะคะอยากจะกินตำตำยำยำบ้างนะคะ พี่ปอยพี่ปอยกำลังจัดอาหาร ตำตำยำยำนะคะวันนี้ โอ้โห เหนื่อยแต่ละคนดูหน้า <laughs> เหนื่อยมาก อันนี้คือ อันนี้คือผักจากสวนของเรานะคะมะเขือยาวแล้วก็มะเขือเปราะมะเขือเปราะนะคะ มะเขือยาวกับมะเขือเปราะจากสวน จะลูกงามก็มีลูกที่ไม่งามก็มีนะคะ นี่ให้ดูมันจะมีหนอน มีแมลงชัยแบบนี้ก็คือไม่มีสารพิษนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีสารพิษนะคะ ปลอด ปลอดสารพิษนะคะ จากสวนของเราเองนะคะ ปลอดภัยแน่นอนรับประทานแล้วปลอดภัย อ่า ข้างนี้สวย แต่ข้างนี้มีแมงไม่เป็นไรนะคะ อันนี้กินสดๆได้เลยนะคะ ล้างก็ล้างธรรมดา เพราะว่าไม่มีสารเคมีเลย สดจากสวนนะคะเนี่ย ตอนนี้พี่ปอยกำลัง โอ้ ส้มตำ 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 น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ ขอทานส้มตำให้หายเหนื่อยหน่อยเถอะ ทำไมเราต้องทานส้มตำให้หายเหนื่อยก็ไม่รู้สิ คนอีสานก็จะกินส้มตำกันนะคะ อันนี้ ให้ดูอาหาร มามารับประทานด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ อ่า จะทานแล้วนะคะ